นี่ก็ตรงไปลงทะเลนะคะ นี่แหละมาตอนแรก ๆ เราเดินในหมู่บ้านน่ะ
We have a look at the beach, Big T.
กลับไม่ถูกก็ลงทะเลอย่างเดียวเลยค่ะ
Hey? Yeah.
มันจะจำได้ <laughs> จำซอยบ้านตัวเองอยู่ได้
What's the matter?
เพราะว่าเดินกลางคืนมืดๆมาแรกๆจำจำซอยกลับไม่ได้นะ แบบขี้เกียจรอแฟนนี้ไง เดินกลับเอง ก็ตรงเส้นนี้เลย ตรงตรงเส้นนี้เลย ลงทะเลแล้วก็จะรู้เลยว่าซอยไหนซอยไหน กลางคืน ไปเดินไปที่ผับไหมคะ เดินไปแล้วก็เดินกลับ มันก็ไม่ไกลอ่ะสิบนาทีอ่ะ ขับรถในหมู่บ้านก็เกินห้ามเกินห้าสิบนะคะ ห้ามเกินห้าสิบ ขับรถที่นี่ต้องมองป้ายซ้ายขวาดีๆเลยนะ บางที เจอโรงเรียนอย่างเงี้ย โรงเรียนถ้าถ้าเป็นเวลาเด็กเด็กน้อยขึ้นเรียนเลิกเรียนเนี่ย ห้ามขับเกินสี่สิบเลยนะ ถ้าขับเกินเนี่ยนู่น ใบบินมาแล้ว มันถ้าไม่ชินทางอ่ะ ก็ขับช้าๆตามที่เขาบอก ต้องมองป้ายซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างดีนะ มันไม่เหมือนบ้านเราไงนะ มันยุ่งยาก เราเราก็เลยไม่แบบไม่อยากขับรถ <laughs> ใดๆก็คือ มันมีทั้งรถไฟรถบัสไง เราก็เลยไม่นี่ เพราะว่าช้อปปิ้ง ก็แฟนก็ไปช้อปปิ้งไง แบบนี้ไง แต่ก่อนก็ไม่ยากตอนนี้แฟน อืม ลงทะเลนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของที่ทะเลนี้นะคะ ต้นต้นตาลสองต้นเนี่ย ต้นต้นปาล์มเขาเรียกต้นปาล์ม
What do you reckon, Big T?
ลมลม ลมไม่แรงแต่ว่าฝนมันลง
Hey?
ฝนก็ลงได้ทั้งปี ปีนี้ฝนเยอะ ฝนเยอะ
A uh, kicking in danger free.
หนาวลมฝนเนี่ย
It'll be going the way of Montana Ham.
หยุด ห้านาทีสักพักก็มาแล้ว ฝนงงมากเลย อยู่ๆก็ก็ตกก็มีนะ มันมันไม่ใช่แบบบ้านเราอะ ที่นี่ก็เลยเป็นที่ fever ของที่นี่นะ เป็น อ่า อันนี้ของที่เมลเบิร์นนะ อยากตกก็ตก ลมหนาวลมฝนน่ะ เขาคนเขาก็พกร่มไปนะ คนที่เขาดูอันเนี้ยดูอากาศเขาจะพกร่มไปด้วย ใครที่ไม่ดูนี่ก็เปียกอย่างเดียวค่ะ คนที่นี่เขาก็เลยใส่ใส่แจ็คเก็ตใส่ไอ้เสื้อกันหนาวมี hood ไง มี hood มีหมวกหลังไง เราก็มีทุกทุกตัวเลยนะ มีเสื้อกันหนาวมี hood อะมีหมวกหลังอะกันลมกันฝนนี่แหละ เพราะว่าบางทีก็ไม่อยากพกพกร่มไปให้มันหนัก มันก็ไม่ใช่แต่ก่อนกระเป๋าสะพายหลังมันก็โอเคพกร่ม แต่ทุกวันนี้กระเป๋าแค่ใส่โทรศัพท์อะเนาะ คนซิดนีย์ไปเดินไปเนี่ย โอ้ เขาพกร่มกันนะ